มาทำมื้อเย็นอร่อยๆกันอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ เริ่มกันที่เมนูแรกกับเมนูน้ำพริกหนุ่มค่ะ แอนจะย่างพริกหอมแดงแล้วก็กระเทียมด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน ย่างเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นก็นำพริกหนุ่มมาลอกเปลือกด้านนอกออกแบบนี้ค่ะ ลอกเปลือกบางๆออกให้หมดเลยนะคะ เวลากินจะได้ไม่เป็นเยื่อแข็งๆค่ะ ลอกเปลือกพริกหนุ่มเสร็จแล้วก็เตรียมตำเลย เครื่องที่เราย่างมีพริกจินดาแดง หอมแดงกระเทียม แล้วก็พริกหนุ่มที่เราลอกเปลือกเสร็จแล้วค่ะ ก่อนที่จะมาตำน้ำพริกเดี๋ยวแอนขอชะแวบไปย่างเนื้อไว้กินกับน้ำพริกก่อนค่ะ แล้วก็มาตำน้ำพริกกันดีกว่าค่ะตำเครื่องทุกอย่างให้แหลกให้เข้ากันเลย จากนั้นแอนก็ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำปลา แล้วก็ผงนัวนิดหน่อยค่ะ แล้วก็คนๆให้เข้ากันก็เสร็จแล้วตักใส่ถ้วยเลยค่ะ แล้ววันนี้แอนก็จะทอดปลาด้วยนะคะ เป็นปลาเก๋าที่แม่ส่งมาให้ ช่วงรอปลาแอนก็จะเตรียมเจียวไข่อีกหนึ่งเมนูค่ะวันนี้ไม่มีต้นหอมก็ใส่ผักชีแทน แล้วก็มากลับด้านปลาค่ะ กระทะบ้านๆธรรมดาแบบนี้คือทอดปลาดีงามมากๆค่ะ ทอดนี่คือแทบไม่ติดกระทะเลย ปลาสีเหลืองสวยงามมากๆ แล้วแอนก็มาทำไข่เจียวค่ะ ไข่เจียวหอมมากๆ ตักไข่เจียวใส่จานเลย กลิ่นหอมยั่วน้ำลายอีกแล้ว เนื้อย่างก็สุกพอดีเลย เนื้อนี่แอนก็หมักแค่ซอสน้ำมันหอยกับพริกป่นเล็กน้อยค่ะ เสียดายค่ะวันนี้ใช้ไฟแรงไปนิดนึงค่ะ เนื้อสุกไปหน่อย แต่ชิมแล้วก็รสชาติอร่อยอยู่ค่ะ เมนูง่ายๆของแอนวันนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาไปทานกับน้ำพริกหนุ่มกัน